เออมาพวกเรามา
ออกกำลังกายกันเหนื่อยๆ เรามากินน้ำกันดีกว่า
มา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  เอ้าทำไมพวกนายใช้หลอดกันหมดเลยอ่ะ เนี่ย พวกนายไม่รู้หรอกเหรอว่าหลอดเยอะเป็นชิ้นเล็กแค่เนี้ยมันก็สามารถสร้าง impact ที่ไม่ดีให้กับโลกเราได้มากเลยนะ ไม่รู้ ไม่รู้เงียบไม่รู้เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเอง
เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เหตุผลก็เพราะว่าเจ้าหลอดเนี่ยทุกคนก็รู้กันใช่ไหมครับว่าเวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะอยู่กับเราแค่ไม่กี่ชั่วโมง หรือบางคนก็ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ไม่ใช้เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งมันไป มันก็จะกลายเป็นขยะอยู่บนโลกของเรานั่นเองครับ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายมากกว่า 200 ปีเลยทีเดียว แถมพอมันย่อยสลายแล้ว มันก็จะกลายเป็นไมโครพลาสติก ซึ่งซ่อนตัวอยู่ตามธรรมชาติของโลกเรานั่นเองครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องดื่มทุกวันวันละแก้ววันละแก้ว แล้วแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะให้หลอดมาใช่ไหมครับ ซึ่งสมมุตินะครับ ถ้าเรากินเครื่องดื่มแบบนี้ทุกวัน พอครบ 1 ปี เชื่อไหมครับว่าหลอดที่เราใช้แค่คนเดียวเนี่ย มันสามารถวางเรียงต่อกันได้ยาวเป็นกิโลเลย นี่แค่เราใช้แค่คนเดียวนะ แล้วลองคิดดูสิว่าโลกของเราเนี่ยมีคนเยอะแค่ไหน แล้วถ้าทุกคนบนโลกทำพร้อมกันแบบเดียวกันใน 1 ปี โลกของเราจะมีขยะที่เกิดจากหลอดพลาสติกเยอะมากมายแค่ไหน แล้วพลาสติกที่มีจำนวนมากเหล่านี้นะครับยังมีจำนวนไม่น้อยเลยที่ถูกทิ้งลงไปในทะเล แล้วทีเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็จะส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นปลา หรือเต่าทะเล หรือแม้กระทั่งนกทะเลก็ตาม อย่างปลาหรือเต่าทะเลเนี่ยพอมันเห็นหลอดพลาสติกที่ลอยอยู่บนน้ำมันก็อาจจะกินเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็ไปติดตามคอหรือบางครั้งถ้าหลอดยาวมากๆเนี่ยมันก็จะไปแทงทะลุออกมา ลองคิดดูครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา มันจะเจ็บน่าดูเลย วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะได้หลอดมาจากร้านอาหาร หรือว่าร้านสะดวกซื้อใช่ไหมครับ เราก็แค่ปฏิเสธไปว่าไม่รับหลอดพลาสติก แล้วเราก็สามารถดื่มเครื่องดื่มโดยตรงจากแก้วหรือขวดที่เราได้มานั่นเอง ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าหลอดเล็กๆแบบเนี้ยมันสามารถส่งผลกระทบได้มากมายมหาศาลแค่ไหน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนร่วมลดการใช้หลอดพลาสติกเพื่อโลกของเราตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
บ๊ายบาย